สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอองเจาะลึกกันเรื่องไพ่ทาโรหมายเลข 9 นะครับ The Hermit หรือที่เรียกกันว่าไพ่ฤาษีจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันครับว่า ไพ่ใบนี้มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วมันสะท้อนชีวิตเราในแง่มุมไหนได้
ค่ะสำหรับไพ่ฤาษีนะคะ แก่นหลักๆของเขาเลยก็คือการหันกลับเข้ามาหาตัวเองนะคะ การค้นหาความจริงจากข้างใน แล้วก็เรื่องของปัญญาที่ได้จากการคิดการทบทวนเงียบๆคนเดียว
อ๋อ งั้นความหมายหลักๆ ก็คือการปลีกตัวออกมาหรือว่าเพื่อทบทวนตัวเองหาความรู้อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็รวมไปถึงการเป็นผู้ชี้แนะด้วยนะคะ คือใช้ปัญญาให้คำปรึกษาจากประสบการณ์ แล้วก็ยังหมายถึงความรอบคอบด้วยค่ะ แบบว่าไม่รีบร้อนตัดสินใจอะไร
ครับครับ เอ๊ะแล้วอย่างภาพบนไพ่ล่ะครับ ที่เป็นชายชราถือตะเกียงมีไม้เท้าดูเหงาๆนิดๆไหมครับ
ตัวฤาษีเองก็คือวุฒิภาวะประสบการณ์นะคะ ส่วนตะเกียงในมือนะคะ อันนั้นคือแสงสว่างจากปัญญา เป็นความจริงที่เจอข้างในตัวเอง ไม่ใช่แสงจากข้างนอกเลยนะคะ
อืม
ส่วนไม้เท้าก็คือประสบการณ์ที่สะสมมานาน เหมือนเป็นสิ่งที่ค้ำจุนเราในการเดินทางหาตัวเอง
ครับผม
แล้วก็เสื้อคลุมสีเทาๆนั่นนะคะ ก็บอกถึงความเป็นกลาง ความถ่อมตน แล้วก็ความไม่ยึดติดกับวัตถุหรือเปลือกนอกค่ะ
หูฟังดูแล้วเหมือนเป็นช่วงเวลาที่แบบต้องการความสงบมากๆเลยนะครับ หรือเป็นคนลักษณะสุขุมๆหน่อย
ถูกต้องเลยค่ะ คนที่เชื่อมโยงกับไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนรอบคอบ ชอบคิด ชอบวิเคราะห์ชอบอยู่เงียบๆ ไม่ชอบความวุ่นวายเท่าไหร่ หรือบางทีก็หมายถึงคนที่ศึกษามาเยอะ มีความรู้ลึกซึ้ง
ครับ
พอไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมานะคะ มันก็มักจะบอกว่า เออช่วงนี้เราอาจจะอยากถอยห่างจากสังคม อยากอยู่คนเดียวเงียบๆ เพื่อฟังเสียงข้างในตัวเอง
อ่าฮะ
หรือบางทีก็คือการที่เราค่อนข้างมั่นใจในสิ่งที่เรารู้แล้วนะคะ ยังไม่พร้อมจะเปลี่ยนตามคนอื่นง่าย
อ๋อ เหมือนขอเวลานอก ตั้งหลักกับความคิดตัวเองก่อนอะไรแบบนั้นเนาะ
ๆ ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แล้วมันมีความเชื่อมโยงกับอย่างอื่นไหมครับ พวกโหราศาสตร์หรือตำนานอะไรพวกนี้
มีค่ะ มีการเชื่อมโยงเด่นอยู่ อย่างในทางโหราศาสตร์นะคะ ไพ่ฤาษีมักจะถูกโยงกับราศีกัน
อ๋อราศีกัน
ค่ะ ที่จะเด่นเรื่องการวิเคราะห์รายละเอียด แล้วก็ธาตุดินด้วยค่ะ ที่สื่อถึงความอดทน ความมั่นคง แล้วบางตำราก็เชื่อมกับดาวพุธนะคะ แต่เป็นในแง่ของการสื่อสารกับตัวเองอะค่ะ เพื่อทำความเข้าใจตัวเองลึกๆ
ครับผม
ส่วนถ้าเป็นตำนานอาจจะเทียบได้กับเทพโครนัสที่เป็นเทพแห่งกาลเวลา ที่ท่านตัดขาดจากอำนาจภายนอก เพื่อมาหาอำนาจจากข้างในตัวเอง
อืม น่าสนใจ
หรืออีกเรื่องก็คือเทพีดิมิเทอร์ที่ท่านปลีกวิเวกไปตามหาลูกสาวนะคะ ก็เป็นการแยกตัวเพื่อค้นหาเหมือนกัน แก่นมันคือการถอยเพื่อหาบางอย่างค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือเน้นการค้นหาจากภายในเป็นหลัก แล้วทีนี้ถ้าพลังงานแบบฤาษีเนี่ย มันไปอยู่ในชีวิตประจำวันล่ะครับ อย่างเรื่องงานจะเป็นยังไงครับ
เรื่องงานนะคะ ถ้าเป็นช่วงที่ไพ่ฤาษีเด่นๆ ก็อาจจะหมายถึงต้องทำงานคนเดียวมากขึ้น ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง หรืออาจจะเหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ความรู้ลึกๆค่ะ
เช่น
เช่น พวกนักวิจัย อาจารย์ที่ปรึกษาอะไรแบบเนี้ยค่ะ งานที่ต้องเจอคนเยอะๆ ค้าขายอาจจะไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่ในช่วงนี้
อ๋อ ครับครับ แล้วด้านอื่นๆล่ะครับ การเงินความรักมันจะคล้ายๆกันไหมครับ แบบว่าต้องอยู่กับตัวเอง
คล้ายๆกันค่ะ อย่างการเงินก็จะสะท้อนความรอบคอบนะคะ ไม่ค่อยฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นจริงๆ อาจจะไม่ได้เน้นหาเงินเร็วๆ แต่จะมองเรื่องการออมระยะยาวมากกว่า
เช่นพวก RMF อะไรแบบนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ ใช่ พวกกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพอะไรแบบนั้น ที่เก็บไว้ยาวๆเลย ส่วนความรักเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวหน่อยค่ะ คนโสดก็อาจจะยังไม่อยากมีใคร หรือถ้าเจอก็อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่า มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ
ครับ
ส่วนคนมีคู่ก็อาจจะรู้สึกห่างๆกันนิดนึง หรือต้องการเวลาส่วนตัวเพื่อทบทวนความสัมพันธ์บ้าง
ฟังดูเป็นช่วงที่ต้องกลับมาดูแลตัวเองเยอะๆเลยนะครับ ทั้งใจทั้งกาย
ใช่เลยค่ะ รวมถึงสุขภาพด้วยนะคะ อาจจะต้องระวังพวกโรคผิวหนัง หรือโรคเรื้อรังที่ต้องดูแลต่อเนื่อง ส่วนปัญหาที่อาจจะเจอตอนไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็อาจจะเป็นความรู้สึกสับสน แบบว่าหาทางออกไม่เจอ หาคำตอบไม่ได้ หรือความสัมพันธ์ที่มันดูเหมือนจะไปกันไม่ได้แล้วอะค่ะ
อืม
หรือบางทีก็เป็นความรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวไปเลย เพราะเราแยกตัวออกมา
แล้วถ้าเกิดว่าใครที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในโหมดฤาษีแบบนี้อยู่ ควรจะทำยังไงดีครับ พอจะมีคำแนะนำไหม
ค่ะ สิ่งที่แนะนำเลยก็คือ ลองให้เวลากับตัวเองในความเงียบดูค่ะ อาจจะเริ่มง่ายๆ จากการจดบันทึกความคิดความรู้สึกตัวเองลงไป มันจะช่วยให้เราเห็นภาพตัวเองชัดขึ้น
ครับผม การเขียนไดอารี่
ใช่ค่ะ หรือลองหาหนังสือแนวปรัชญาธรรมะมาอ่านก็ได้ หรือจะลองทำสมาธิดู ฝึกฟังเสียงข้างในตัวเองจริง ๆ ว่า เอ๊ะลึกๆ แล้วเราต้องการอะไร อะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับเราตอนนี้กันแน่
สรุปก็คือไพ่ The Hermit นี่เหมือนเป็นสัญญาณเตือนเบาๆเนาะให้เราหันกลับมามองข้างในตัวเอง ใช้ปัญญาใช้ประสบการณ์ที่เรามีนี่แหละนำทาง การถอยห่างจากโลกภายนอกที่มันวุ่นวายเนี่ย จริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่การหนีเสมอไป แต่อาจจะเป็นการเปิดทางให้เราเข้าใจตัวเองได้ลึกขึ้นก็ได้นะครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ความเงียบ การปลีกตัวที่ไพ่ใบนี้บอกมันไม่ใช่การหนีปัญหาหรอกค่ะ แต่มันอาจจะเป็นการเดินทางที่จำเป็นมากๆเลยนะ เพื่อไปเจอสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด ก็คือการเข้าใจตัวเองจริง ๆ นี่แหละค่ะ
ครับผม ก่อนที่เราจะจบกันไปในวันนี้ ก็มีคำถามทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ ให้ลองไปคิดตามกันดู ว่าการที่เราให้เวลาตัวเองได้อยู่กับความเงียบ ได้ฟังเสียงข้างในตัวเองจริง ๆ เนี่ยนะครับ มันจะช่วยเปิดเผยแสงสว่าง หรือปัญญาด้านไหนที่อาจจะซ่อนอยู่ในตัวเราลึกๆ รอให้เราไปค้นพบมันอยู่บ้าง